ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle แพนจะดูดวง random ให้นะคะสำหรับคนที่เขาค่อนข้างที่จะมีอีโก้ คนที่เขาไม่ค่อยพูดเยอะ แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าการที่เขาไม่ได้พูดนั้น เขาไม่ได้รู้สึก เออ หรือเขารู้สึกอะไร ลองให้ไพ่เป็นสื่อนะคะ ไปดูตัวเขาก่อน เขาน่าจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ห้าไม้ Two of Cups ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ราศีมีน The Moon สามดาบ หนึ่งดาบนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโอ้มีงานยุ่งงานเยอะในแต่ละวัน เอาจริงเอาจังกับการทำงานมากๆ มีความกระตือรือร้น จะไปสู่หนทางที่มันดีขึ้นในชีวิตในหน้าที่ของเขา ตำแหน่ง เอาจริงเอาจังถึงขนาดว่านี่ไง ชีวิตเนี้ย ถ้าการงานยังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ายังไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้อะ เรื่องอื่นอะขอเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากมีความรักนะ แต่เขามีกฎเกณฑ์ในชีวิตของเขาว่า เออ การจะมีคนรักเนี่ย ทุกคนน่ะสามารถที่จะมีได้ แต่ถ้าจะให้มีและไปต่อในรูปแบบของการเป็นครอบครัว อยู่กันไปมีความมั่นคงอย่างเงี้ย มันจะต้องสร้างหลักสร้างฐานโดยเฉพาะกับตัวเองก่อน อืม เขาก็เลยใช้สิ่งสิ่งนี้ดำเนินชีวิตมาเรื่อย ทุ่มเทมากๆ และอีกอย่างเขามีหน้าที่ความรับผิดชอบต่อครอบครัวเขาอะ ซึ่งเขาจะต้องดูแลอีกหลายชีวิต อืม บางครั้งอะ ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะทำชีวิตให้มันฟิกขนาดนั้นน่ะ แต่เขาจะปล่อยตามอารมณ์ไม่ได้ เพราะว่าถ้าปล่อยตามอารมณ์ปุ๊บเนี่ย เป้าหมายจะคลาดเคลื่อน ก็เนี่ย ก็ต้องเน้นอีกว่า หนึ่งดาบ พูดจริงทำจริง จะไม่มีข้อต่อรองอะไรใดๆ จะไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น <laughs> ก็คือคิดไว้ยังไงก็จะดำเนินไปแบบนั้นนะคะ แต่เป็นคนเก่งแหละ รูปร่างหน้าตาดีแหละ โปรไฟล์เลิศ แต่เป็นคนที่ขี้เหงา ถ้าใครเห็นเนี่ยอาจจะมองว่าเขาอยู่ได้ เขาไม่จำเป็นจะต้องมีใคร แต่จริงๆแล้วไม่น่าใช่นะ เขาก็ต้องการมีความรักเหมือนกับทุกๆคนแหละ ต้องการความรู้สึกที่ดีๆ อยากมีคนในใจ แต่เขาก็เป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนพอสมควรน่ะ ก็มันยังไม่ถึงเวลาอันสมควร แล้วมันก็คงยังไม่ดีแน่ เพราะหนึ่ง การที่จะมีความรักที่ดีอ่ะ เขาอยากดูแลคนรักของเขา ให้ได้ดีแหละ ในความหมายอยากจะพาไปเที่ยวไปกิน ซื้ออะไรให้อย่างเงี้ย โดยที่รู้สึกสบายๆ ไม่ต้องกระเหม็ดกระแหม่ขนาดนั้นน่ะ เออ ตัวคุณสี่ดาบ เป็นคนที่ เอ่อ ใช้ความคิดอยู่กับตัวเองเยอะ เวลาเหนื่อยหรือมีปัญหาจะไม่พึ่งพาใคร เดอะซัน แล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเองได้เสมอด้วยเช่นกัน อืม เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่อะ พลังงานดีอะ พลังงานของความใสสว่าง กระจ่างชัดกับตัวเอง แล้วก็เป็นควีนถือไม้นั่นน่ะ ก็ต้องบอกว่าเก่งมากๆ เท่มีเสน่ห์ ไม่ใช่แนวหวานกุ๊กกิ๊ก แต่เป็นแนวลุยๆนะ เก้าดาบ ก่อนที่จะมาถึงช่วงเนี้ยชีวิตอ่ะ ก็ผ่านในเรื่องราวของความผิดหวังความเสียใจ การคิดมาก การวิตก ค่อนข้างถึงขั้นว่าวิตกจริตเลยซะด้วยซ้ำ เพราะอะไร เก้าดาบเนี่ย มันเป็นภาพที่บรรยายก่อนนะ นอนไปแล้ว ห่มผ้าเรียบร้อยแล้ว กลางดึกตื่นขึ้นมา เพราะหลับแต่ตาใจไม่หลับ สะดุ้งตื่น ในเรื่องราวที่คิดต่อยอดไป เรื่อยๆ บางอย่างยังไม่มาถึงก็คิด ในอดีต ผ่านมาแล้วก็คิด แต่เป็นคนที่มุ่งมั่นในความสำเร็จมากๆ เช่นเดียวกันกับเขาอะ การประสบความสำเร็จของคุณ เพื่ออนาคตของคุณแล้วก็ครอบครัว เป็นคนเก่งด้วยกันทั้งคู่ มีความคิดที่ดีด้วยกันทั้งคู่ ไปดูลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงเวลานี้นะ ไม่ว่าบางคนจะได้เจอแล้วหรือยังไม่ได้เจอ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น สำหรับคนได้เจอแล้วเนี่ย ตอนนี้อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า The Magician เอ่อ หกดาบนะ เด็กถ้วย แปดเหรียญ King of Wands คือความสัมพันธ์เนี้ยต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานซะเป็นส่วนใหญ่ เรื่องส่วนตัวค่อนข้างน้อย แล้วเก่งฉลาดเป็นระดับแบบมันสมองแล้วอะหัวกะทิอะที่จะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองในการแก้ไขปัญหาหรือต้องดูแลรับผิดชอบ บางคนก็เป็นเจ้าของกิจการนั่นแหละ ในแต่ละวันมีการเดินทางเยอะ การเดินทางเพื่อไปพบปะลูกค้า การเดินทางเพื่อทำงาน แล้วก็การเดินทางเพื่อตัวเอง เพราะบางครั้งเนี่ยดูแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดกับในเรื่องราวเดิมๆสักเท่าไหร่ ชอบหาความรู้ หาอะไรที่มันบันเทิงใจใส่ตัวเอง ก็ยังมีความเป็นเด็ก เด็กที่รักสนุก อยากเห็นโลกกว้างเหมือนกัน สถานการณ์ตอนนี้ความรักอ่ะ ก็พูดคุยกันดี แต่ไม่ค่อยได้พบได้เจอกัน ส่วนมากจะผ่าน สื่อโซเชียลซะมากกว่า พูดคุยกันมีความเข้าอกเข้าใจกัน ช่วยเหลือกันในบางครั้งบางคราว ในใจ มันมีฝ่ายหนึ่งอะที่เป็นห้าถ้วย คือมีความทุกข์ อึดอัด รู้สึกเสียใจลึกๆอยู่ในใจ กับ High Priestess ว่าทำไมมันถึงไม่มีความชัดเจนสักทีหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นฝั่งคุณ เพราะด้วยอะไร เพราะด้วยอีกคนคนหนึ่งเขาบ้างานมาก บ้างาน ไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่เขาก็ไม่ได้หายไปไหน เขาก็ดี เขาก็อยู่ในชีวิต แต่สิ่งที่คุณอยากได้อาจอยากได้เวลาจากเขา การพูดคุยไม่ต้องถึงกับทั้งวันหรอก เพียงแต่ว่าอย่าให้มันเป็นแบบนี้ไปอีกนานๆเลย เพราะมันไม่ไหวไง คนเราพอมีใจมันก็อยากพูดคุยกันบ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดี แต่อันนี้ไม่ ถ้าเวลางานก็คืองานยาว แต่ถ้าเวลาได้คุยก็ได้คุยเยอะ แต่จริงๆมันควรจะต้อง เอ่อ ประกอบกันน่ะ ไม่ควรจะเป็นในลักษณะที่มัน จะต้องดำเนินแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ มันก็รู้สึกห่างกันนะ มันรู้สึกว่า ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันน่ะ ระหว่างทางอะ กว่าจะไปถึงจุดนั้นน่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอเก้อหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่คุณคิด แต่คุณไม่ได้ระแวงหรอกว่า ช่วงที่เขาหายไปหรือเขาไม่ได้คุยอ่ะ เขาไปมีใคร เขาไปคุยกับใคร ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่ดี ทำอะไรไม่ได้ แต่ตัวคุณมองว่าไม่ใช่ เขาไม่ใช่คนแบบนั้น เพราะมันคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว คุณดูคนออก เขาไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนั้นเลย เพราะโดยลำพังอ่ะ งานของเขาอ่ะ มันพบปะผู้คนเยอะอยู่แล้ว เขาไม่จำเป็นจะต้อง ทำอะไรที่มัน ลึกลับขนาดนั้น หรือจะต้องคบใครซ้อนขนาดนั้น เพราะมีคนเข้าหาเขาเสมอแหละ เขาจะเลือกใครเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ได้ดีด้วย บางครั้งคุณมองว่าได้ดีกว่าคุณซะอีก นี่คือสิ่งที่คุณประมวลนะนะ ทีนี้ไปดูในฝั่งเขา เขามองว่า ตัวคุณน่ะพูดคุยกับเขาดี และทุกครั้งที่ได้พูดคุยกันน่ะ มันคือความรู้สึกที่ดี ไม่เคยเลยอ่ะ ที่กลับไปแล้วเขาจะรู้สึกแย่กับการได้พูดคุยของคุณกับเขาในแต่ละครั้งอ่ะ ตัวเขาอ่ะ เขารู้นะว่าคุณน่ะ มองเขา อาจจะยังรู้จักไม่เพียงพอ บางครั้งคุณก็มองว่า เขาดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัว หรือดู ไร้ซึ่งอารมณ์ มีแต่ความเย็นชา เขาก็ประเมินตัวเองได้อะว่าเขาเป็นคนแบบนั้น แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยสะทกสะท้านต่อความรู้สึกว่าตอนนี้จะมีใครมาชอบไหม หรือใครที่มาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับเขาอะ เขาก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นน่ะ เพราะด้วยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะห่วงความโสดมากๆ คือยังไม่ถึงเวลาอย่ามาแทรกอย่ามาอะไรอะ แต่เขาจะไม่พูดหรอก แต่ด้วยตัวของคุณเองอะ คุณเป็น The Star กับเป็นหนึ่งถ้วย นั่นแสดงว่าเขาอะน่ะรู้สึกกับคุณแบบตั้งแต่แรกพบเลยอะ เออ ว่าชอบ ว่าถูกใจ เขาไม่ได้มีสเปคขนาดนั้นว่าคนที่เขาชอบจะต้องรูปร่างหน้าตายังไง แต่พอเจอคุณแล้วอะ ก็คืออย่างเงี้ยแหละ และยิ่งได้พูดคุยอะ ก็ยิ่งเข้าใจได้ว่า เขาจะต้องพยายามอะไรสักอย่างหนึ่งละ จากคนที่ไม่เคยคิดจะพยายามอะไร เท่าไหนเท่านั้น นั่นก็คือความรักของเขาอะ มันไม่ได้หวือหวา เขาไม่ได้คิดว่าจะต้องไปจีบใคร จะต้องทำอะไรเพื่อใครขนาดนั้น ไม่มีเวลาด้วย แต่กับคุณน่ะ มันเกิดในภาพนั้นขึ้นมา คือภาพที่ว่าจะต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ เพราะเขาอยากได้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไง อืมเขามองคุณเป็น The Empress The Empress เนี่ย คือมีความสวยความน่ารัก แล้วคุณก็ดีอะ พลังงานคุณอะ มองเขาเหมือนเขาเป็นลูก เป็นน้อง เป็นคนรักอะไรแบบเนี้ย อยากดูแล แล้วก็พูดจาเอาใจใส่มากๆ ช่วงเวลาที่ห่างหายกันไปไม่มีเขา คุณก็รู้สึกว่าเหงา แต่ความเหงาของคุณน่ะ มันมีความกระชุ่มกระชวยอยู่ในใจยังไงไม่รู้อะ มันมีความสุขแบบแปลกๆว่า อืม มันก็เหงานะ แต่พอเวลามีเขาเข้ามาอยู่ในชีวิต ได้รู้จักกับเขาอะ มันกลายเป็นความสุขเล็กๆ ที่มันโตขึ้น โตขึ้นในใจไปเรื่อยๆอะ ตัวคุณเองอะ ไพ่ The World กับเก้าเหรียญนั่นแสดงว่า คุณมองว่าความรักบางครั้งมันไม่จำเป็นจะต้องครอบครองก็ได้ ในช่วงเวลานี้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าตลอดไป เพราะอะไร เพราะว่าคุณมองว่า เออ ดีใจที่ได้เกิดมาแล้วได้เจอเขา ได้รู้สึกดีกับเขา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บอกความรู้สึกนั้นน่ะ แต่มันก็ทำให้ทุกครั้งเมื่อนึกถึงเขาน่ะ มันเกิดในเรื่องราวของการยิ้มได้ การมีเลือดฝาดขึ้นหน้าอะไรแบบนั้น จากที่แต่ก่อนก็สังกะตาย ตื่นเช้ามาก็เจอหน้าเดิมๆ หนังหน้าเก่าๆ อะไรเดิมๆ ซึ่งมันดูแล้วมันไม่ค่อยมีสีสัน คุณก็คิดดีแหละ คุณก็คิดคล้ายๆกับว่ามีความรักในใจอะ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม ใช่ แล้วตัวเขาอะ เขาคิดยังไงอะ เขาก็คิดว่า เนี่ย แอบคิดว่าโชคชะตากำลังจะนำพาให้เขาได้เจอคู่ Wheel of Fortune แล้วก็เป็นผู้ชายถือดาบอะ นั่นแสดงว่าเขามั่นใจในระดับหนึ่งแหละ ว่าเขากำลังได้คุยกับคู่ของเขา และเขาจะทำยังไงต่อไปจากเดิมที่บ้างานอยู่แล้ว จะบ้างานหนักยิ่งกว่าเดิม แต่จะเป็นในลักษณะที่รู้จักใช้คนเป็นบริหารคนได้ โดยที่ตัวเองจะไม่ต้องลงไปให้มันหนักมากเหมือนกับแต่ก่อนเนี่ย หรือว่ามันเป็นในช่วงจังหวะเวลาของชีวิตเขาอะ มันขึ้นสู่ที่สูงด้วยก็ได้ อืม แต่เขาเนี่ยบอกได้เลยนะ ว่าเป็นคนที่ฉลาดมาก ฉลาดในเรื่องงาน แล้วก็ฉลาดในเรื่องราวของ การสืบส่อง เจ็ดดาบและสองดาบพอปาไปเก้าดาบแล้ว คิดเยอะแล้วก็แอบส่องอยากรู้เรื่องราว อยากรู้นิสัยใจคอของคุณว่าคุณเป็นคนยังไง ทำอะไรอยู่ มีอะไรซ่อนไว้ไหม ตัวเองอะปิดให้มิดก่อนไหมอะ <laughs> และสิ่งที่ได้นั่นก็คือสเต็ง คุณโอเคทุกอย่างอะ คุณทำให้เขามั่นใจได้ว่าเขาดูคนไม่ผิดน่ะ ตอนเนี้ยสถานะในใจเขาอะที่มีคุณอยู่อะ คุณเป็นแบบมีอิทธิพลต่อเขามากๆอะ เออ การที่เขามามาหายหายอะ เคสเนี้ยนะ ไม่ใช่ว่าหายไปคุยกับคนอื่นหรอก หายไปปั่นตัง หายไปดูว่าจะทำยังไง ให้ตัวเองดูมีค่าขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะได้ดูแล support คุณได้ เพราะคุณเป็นทั้ง Strength แล้วก็ Queen of Cup แล้วนะ เป็นคนที่เขาอะหมายตาไว้แล้ว แล้วมันเกิดความรู้สึกเนี้ยแบบ รวดเร็ว รวดเร็วมาก ซึ่งแต่ก่อนกว่าเขาจะรักกว่าเขาจะชอบใครอะโคตรนานอะ มันจะกระดึบกระดึบเหมือนเต่า แต่อันเนี้ยมันพรวดพลาดพรวดพลาดเลยอะ เออยังไงพรวดพลาด รู้สึกมีใจ พอมีใจปุ๊บก็อยากอยู่ใกล้ อยากอยู่ใกล้แล้วก็อยากคบอะ เออ แล้วก็อยากไปไหนมาไหนร่วมกัน เขากำลังหาช่วงเวลาสำคัญสำคัญอยู่ Judgment คำพิพากษาได้จบสิ้นแล้ว หรือได้เกิดเรื่องคำพิพากษาเกิดขึ้น Justice ก็ต้องมองว่า Wheel of Fortune Justice แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ Judgment คือคล้ายๆดวงคุณกับดวงเขาอะ มันมาถึงเวลาแล้วอะ ที่คนที่มีความเกี่ยวข้องกันน่ะ ในความเป็นคู่อะ นะ ได้เจอกันแล้ว แต่ที่เหลือมันเป็นในช่วงของ พวกคุณสองคนแล้วว่าจะดำเนินกันอย่างไร ในแต่ละครั้งน่ะ ที่เขาใช้ชีวิตน่ะเขามีความเป็นห่วงคุณนะ หรือเขากำลังมองถึงคุณเสมอๆ แต่ก่อนไม่หรอกไปไหนมาไหนก็ตัวคนเดียวแบบเนี้ย Chariot มั่นอกมั่นใจเก่ง ไม่ได้แคร์ใคร มีแต่คนเข้าหา แล้วก็ ignore เก่ง ไม่ค่อยแยแสกับใคร แต่ก็ไม่เคยเล่นกับความรู้สึกใครนะ เพราะเขาจะเป็นคนที่ว่าถ้าไม่ชอบหรือยังไม่ถึงเวลา เขาก็จะคุยตรงๆเลยว่า เออ คุยเฉพาะเรื่องงาน คือแสดงออกให้ได้รับรู้ว่า เออ ไม่ต้องมาเผื่อใจอะไรเพื่อเขา แล้วก็ไม่ต้องรอเขา แต่เขาอาจจะไม่ได้พูดตรงๆ เพราะว่ามันดูเสียมารยาท แต่เขาจะดูออกไง ว่าคนคนนี้กำลังสื่ออะไรถึงกับเขา แต่เขาจะ ปรับที่ตัวเขาอะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งอะเข้าใจได้เลยว่าไม่ต้องรอ นี่คือคำตอบแล้วว่าเป็นได้แค่นี้ คุยได้แค่นี้ คือเป็นการกันสเปซตัวเองด้วย นี่ไง ไพ่สี่ถ้วยก็คือใครมาหยิบยื่นอะไรให้เนี่ย ถ้าเขาไม่ได้ชอบอ่ะ ก็ทำฟรี แล้วเขาก็ไม่อยากให้จะต้องมาทำให้กับเขาแบบนั้นน่ะ เช่นเดียวกันกับคุณ คุณก็เหมือนกัน ถ้าคุณไม่ได้ชอบ ต่อให้คนอื่นมาชอบ ทำให้คุณสารพัด คนเหล่านั้นไม่ได้ผิด ก็ใจคุณไม่ชอบ ก็คือคุณไม่ชอบ แล้วคุณก็จะไม่สานต่อ แล้วก็จะไม่พูดอะไรให้เขาอะ แบบ หลอก หลอกความรู้สึก หรือว่าพูดแบบถนอมน้ำใจจนกระทั่งให้เขาเข้าใจผิดก็ไม่เป็นแบบนั้นนะ แต่คุณจะไม่ได้ทำลายด้วยคำพูดที่แรงๆ แต่อาจจะพูดให้ได้ชัดเจนไปเลย โดยวิธีของคุณอะว่ามันไม่ใช่นะ คุณมีดีเทลอะไรของคุณแบบนั้นว่าคุณไม่ได้ชอบก็คือเราพูดคุยกันแบบเพื่อนได้ แต่ถ้ายังพูดคุยแล้วบอกแล้วยังฝืนดึงดัน มันก็คือการจบ นั่นก็คือจบของคุณคือคุณไม่ยุ่ง แล้วคุณก็จะไม่พูดคุยด้วย แต่จะไม่ว่าไม่ตำหนิอะไรใดๆ เพราะฉะนั้นบทสรุปในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันคือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วกระทันหัน แต่มันดี เพราะมันมีคุณค่า ทั้งคู่รู้ว่า ความรักคือสิ่งมีค่า แล้วก็ถนอมได้ดีด้วย ทั้งคู่อ่ะ ต้องการการได้สถานะ เขาก็เช่นกัน แต่ก่อนเขาเป็นคนที่จะไม่ให้สถานะใครง่ายๆนะ จะมีการผัดผ่อนไปเรื่อย หรือเมื่อในอดีตนั่นน่ะ อาจจะเกิดเคสแบบนี้เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าหวง ไม่ใช่ว่ากัก แต่ก็คือมันยังไม่ใช่ ให้ไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องมานั่งลดสถานะเนี่ย มันดูว่าทำร้ายจิตใจเกินไป สู้ไม่ให้เลยซะดีกว่า ก็คือมันไม่ถึงขั้นที่เขาจะมีใจขนาดนั้นน่ะ เขาก็ไม่ได้ว่าตัวเขาสูงเลิศเลอ perfect แต่เขาเป็นคนที่ ไม่โกหกตัวเอง ถ้าใช่ก็คือให้เลย ซึ่งกับคุณเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบนั้น เพราะด้วยความที่คุณเป็นคุณ เป็นตัวตนตั้งแต่แรก แล้วตัวตนของคุณอะ มันไปโดนใจเขานี่ไง มันเกิดการพัฒนามาเรื่อยจากหนึ่งไม้ แล้วมันก็จะไปต่อยาวๆ เป็น Temperance แล้วก็อยู่ในชีวิตกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ มันมีความผูกพันกัน แบบคนรักอดีตชาติแล้วมาเจอกัน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์เป็นสิบถ้วยต่อไป มันมีความมั่นคง ไพ่นางฟ้ามาดูนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่าปล่อยไปตามสถานการณ์ได้เลย เปิดใจคุยกัน เป็น True Love เป็นรักแท้ จะเป็นเพื่อนก็ได้ พี่น้องก็ได้ คนรักก็ได้ แล้วมันก็ดีอ่ะ แล้วเป็นความรักครั้งใหม่ด้วย ด้วยแรงดึงดูดนั่นแหละ ที่คุณต้องการคนดีๆเข้ามา เขาก็เช่นกัน ก็เลยเข้ามา เขาอาจจะมีวัยเป็นเด็กกว่าคุณ หรือก็วัยใกล้เคียงกัน แต่หน้าเขาจะเด็กมาก เออ เขาหัวใจเป็นแบบวัยรุ่นอะไรแบบเนี้ย ดีนะคะ จะมีการได้สถานะกันด้วย ไม่นานหรอก เพราะความสัมพันธ์เนี้ย เมื่อถูกใจแล้วอ่ะ มันไม่ต้องอะไรเยอะแล้วไง ถูกใจก็ใช่เลยนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากนะ ที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม ก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้วนะคะ สมัครเป็นสมาชิกได้มีสองราคา ห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาท เออ เดี๋ยวแถมท้ายให้อีกหน่อยแล้วกัน ลืมทุกทีเลย ไปดูความรู้สึกในใจของเขาเวลาเนี้ยนะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ด้วยไพ่ไฮเดนนะ มันเป็นข้อความลึกๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยพูดอ่ะ อันเนี้ยก็มีจัดจำหน่ายนะคะ สำหรับละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนกัน สิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณอ่ะ มีเป็นพันสิ่งอ่ะ แต่เขาเลือกที่จะไม่พูด มันอยู่ในนี้แหละ มาดู เขาบอกว่าฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับบทเรียนทางจิตวิญญาณ เห็นไหม ดิวกันโดยใช้จิต ใช้ความรู้สึกกันเยอะ แล้วส่งผ่านกันได้ด้วย ฉันรู้ว่าฉันทำพังทุกอย่าง เมื่อในอดีตเขาพัง อันนั้นเรื่องของเขา เราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าตอนนี้ดูเหมือนจะห่างๆกันไปนะ บางครั้งตื่นนอนมาเขาก็คิดถึงคุณเลยนะ โอ้ย my god ดีจัง ฉันทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งฉัน อ้าว ทำไมอย่างนั้นน่ะ <laughs> อันนี้คงจะยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ มันไม่ได้มีปัญหาอะไร ฉันไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้ฉันได้ เพราะเขายังไม่มั่นใจไงว่าตัวเขาจะทำดีกับคุณได้แล้วหรือยัง หรือเหมาะสมแล้วหรือยัง เวลาที่ยังไม่เหมาะสม เรายังไม่ใช่ของกันและกัน เออ เขารอความเพียบพร้อม อะไรหลายอย่าง ความสมบูรณ์ ฉันรู้สึกถึงคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่ห่างกัน ฉันอยากจะบอกคุณว่าฉันรู้สึกยังไง I love you ฉันหวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างกันเมื่อในอดีตกับตอนนี้มันคนละคน คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยคุณไป เขาสนใจคุณมาก ฉันอยากเป็นมากกว่าเพื่อน <laughs> เป็นไรดีอ่ะ อันนี้จบจริงๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามด้วย ตอนนี้มีพอดแคสต์วิดีโอ playlist ไปดูกันได้นะคะ รายละเอียดใต้ description ด้านล่างแล้ว วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย